สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องสู่ห้วงเมฆา นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโหหมิงฮ่าวที่มารับบทจี้ปั้วใจ ประกบคู่กับนางเอกสาวหลูวีเสี่ยวที่มารับบทหมิงอี้ บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกเทพสงครามที่มีภารกิจต้องเข้าใกล้พระเอกเพื่อหายาถอนพิษ เป็นเรื่องราวของหมิงเซียนนางเอกของเรื่องที่ต้องปลอมตัวเป็นชายและอยู่ในฐานะรัชทายาทบรรพตเหยากวง ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีเธอก็ได้เข้าร่วมการประลองในชุมนุมเมฆาครามเพื่อแย่งชิงประกายมงคลมาให้กับบรรพตเหยากวง ด้วยความที่ต่อสู้เก่งเธอจึงคว้าชัยชนะติดกันมาถึงเจ็ดปีทุกคนต่างเรียกเธอว่าเทพสงคราม แต่ปีนี้กลับมาพ่ายแพ้ให้กับจี้ปั้วใจพระเอกของเรื่องที่เป็นตัวแทนของนักรบเหวดาวเหนือ แถมนางเอกยังถูกพิษของพระเอกที่ชื่อว่าสวรรค์แค้นจำพรากซึ่งเป็นพิษที่จะทำให้ชีพจรวิญญาณขาด ส่วนคนที่ไม่มีชีพจรวิญญาณก็จะมีขึ้นมา ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ทำให้เธอถูกแม่สั่งให้ออกจากบรรพตเพราะหากอยู่ต่ออาจเป็นอันตรายเพราะมีคนจ้องจะแย่งตำแหน่งรัชทายาทอยู่ นางเอกจึงกลับไปเป็นหญิงใช้ชื่อว่าหมิงอี้ผู้รับใช้เซียนหอราตรีบุปผาจันทร์และเดินทางมาที่เหวดาวเหนือเพื่อเข้าหาพระเอกเพราะเธอต้องการยาถอนพิษที่อยู่กับพระเอก แต่นางเอกกลับตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมปริศนาในงานเลี้ยงสุรา พระเอกจึงต้องพานางเอกกลับจวน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าเทพเซียนที่ดูสนุกพล็อตเรื่องมีความน่าสนใจ เป็นเรื่องราวการแย่งชิงอำนาจที่สนุกเข้มข้นเคมีนักแสดงก็ดีมาก ออกอากาศทาง YOUKU ค่ะ